เรื่องนี้ไปดูน้องหมากล้าหาญทำหน้าที่เต็มที่มาก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริพินสุวิระจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อคืนวันก่อน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่เชียงใหม่กลางดึกกลางดื่น
เจอสิ่งน่าสงสัย
สุนัขที่เลี้ยงไว้ก็เห่าเสียงดัง
เห่ากระจัดกระจาย
เจ้าของเนี่ยต้องลงมาดูแล้วครับ ว่าสุนัขเนี่ยมันเห่าอะไร อุ้ยอะไรอ่ะมันเห่าอะไรเนี่ยโอ้มันเมื่อกี้มันมีสะดุ้งด้วยนะ
เลี้ยง เห่าหยัง เห่าหยัง
เฮ้ยอะไรอะงูแน่เลยดำๆนั่นน่ะเฮ้ยต้องงูแน่นอนเจ้าของเปิดไฟดูแล้ว งูแน่ๆ ฮะงูเกือบ ว้ายตายแล้ว
เห่าป้ออีหยังเห่าเกิบเนี่ยนะ เห่าป้ออีหยังเห่าเกิบเนี่ยนะ
เจ้าของอุตส่าห์งัวเงียตื่นมากลางดึกกลางดื่นคิดว่าจะเจออะไรสุดท้ายมันเห่าให้มาดูรองเท้าโอ้โหเสียเวลานอนเขาไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เลี้ยงเห่าเกิบ อุ้ยธรรมโมสังโฆ
ผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะมันมืดมืดอ่ะก็เห่าไว้ก่อนอ่ะ
ยังจะเถียงอีกขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
สุนัขเห่าเห่าเสียงดังก็เลยเปิดไฟสิ่งที่เห็นนั่นก็คือเห่ารองเท้าค่ะเห่ารองเท้าที่มันแอบอยู่ตรงมุมตรงนั้นน่ะ
สำรวจด่วนให้น้องหมากินอาหารยี่ห้ออะไร เปลี่ยนเลยกินแล้วงงเนี่ย
ขอขอบคุณคุณสิริพินสุวีระจังหวัดเชียงใหม่เรื่องสุนัขเห่ารองเท้า